AUDI FAMILY นี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับ
มาเจอกันแม่มค่ะ AUDI FAMILY นะคะแม่แหม่มค่ะหนูมีข้าวเซเว่นด้วย
AUDI FAMILY นะคะ ขา โอ้โหข้าวเซเว่นนะคะ แม่แหม่มก็มีเหมือนกัน
เฮ้
มีถุงเซเว่นแต่ไม่บอกนะว่าจะเป็นอะไร
ไม่บอกรู้จะนานแล้วรู้จะนานแล้ว
นี่
จะเปิดให้ดูแล้วนะจำได้จะไม่บอกจำได้จะไม่บอก
มันจะ อ่ะ จำได้แบบนี้นะคะ มันจะเป็น
แค่เป้
ไข่ไม่ใช่ จะเป็นไข่ไดโนเสาร์นะคะ แม่แหม่มไม่รู้นะว่ามันเป็นอะไรข้างในอ่ะ
นี่ค่ะเราพวกเราก็จะโรยค่ะเออดีเออดีเอออย่าอย่าพี่เหลียคนเดียวนะ
เออพี่ออมเล็ตไม่ยอมออกมาพี่ออมเล็ตก็อด
นี่นะคะ
อดเลย
นี่ นี่ฉันเจอไข่ไข่นกกระชา
นี่มันคืออะไรนะคะ
ไข่นกกระชา
ไข่นกกระทาแม่แหม่มว่ามันน่าจะเป็นไข่ไดโนเสาร์ค่ะ
ไข่นกกระชา
ไข่ไดโนเสาร์ค่ะ
ไข่นกกระชาจิบเป็ดจี
เฟอร์บี้ค่ะอยากได้ไหมคะ ไข่ไดโนเสาร์
น่าจะเป็นเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเราจะมาให้จับเลือกสีนะคะ เราจะไม่ให้เลือกเองนะคะ เราจะให้ล้วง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 นะคะ เดี๋ยวรอพี่ออมเล็ตมาก่อน
อาจารย์เสียอะไร จะไปให้ด้วยนะ
สวัสดีค่ะออมเล็ตไปไหนมาคะ ดูการ์ตูนนะคะ
อ๋อเขาเขาไปเที่ยวอะ
ออมเล็ตอยากได้ไหม ไข่
ใครสะพ้าย
ไดโนเสาร์ไข่ไดโนเสาร์
ไม่ใช่ไข่นกกระชา
ไข่นกกระทาไม่ใช่ มันเล็กกว่านี้ถ้าเป็นไข่นกกระทา
ใช่ไข่นกกระชา
แสดงว่าชอบกินใช่ไหมคะ ไข่นกกระทา โอ้โห อ่ะ เดี๋ยวเรานะคะ จะให้เด็กๆนะคะ
เจ้ามีแค่เป็น
ล้วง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 นะคะ
เจ้ามีแค่เป็น
ล้วงล้วงเสร็จแล้วก็มาแกะดูนะคะ
เจ้ามีแค่เป็นนะคะเจ้ามีแค่เป็นนะคะ
ว่ามันจะ <laughs> ว่ามันจะเป็นอะไรทำไมคนนี้พูดเก่งจังเลยอ่ะ
แล้วไข่นกกระชานะ
นอนอิ่มเหรอคะ
แล้วไข่นกกระชา
<laughs> ตลกอ่ะ อ่ะมา เล็กไปโต เล็ก เชอร์เบตมาก่อนเลยค่ะ เชอร์เบตหลับตาล้วงเลยค่ะ ล้วงเลยค่ะห้ามแอบดูนะคะ ห้ามแอบดูนะคะอีกแล้ว ได้สีอะไรคะ
สีเขียวหนูชอบสีเขียวหนูชอบสีเขียวได้เลย
ชอบสีเขียวพอดีเลยเหรอคะอ่าตาออดี้นะคะ ออดี้หลับตานะคะห้ามแอบดูนะคะ สีอะไรคะชมพู อ่าหลับตาค่ะ เฟอร์บี้นะคะ ชมพู ออมเล็ตอยากได้สีอะไร สีฟ้ามีปะสีฟ้าไม่น่าจะมีนะ
ไม่มีไม่มี
อ่ะล้วงค่ะ
สีฟ้า
ออดี้อ่ะออดี้หยุดค่ะให้พี่ออมเล็ตล้วงก่อน พี่ออมเล็ตแอบดูหรือเปล่า ล้วงค่ะ สีลายสีเหลืองมาเดี๋ยวเรามานั่งแกะกันดูดีกว่าว่าข้างในมันจะเป็นอะไรคะมา
แกะ
แกะเลยอ่ะแกะเลย
อันนี้มีเส้นป่าให้อยู่
แม่แหม่มก็ไม่รู้นะไม่เคยเห็นเลย
เอ๊ะยังไงเอ๊ะ
แกะได้ปะคะ
ยัง
พี่ออมเล็ตได้สีเหลืองนะคะ
เอาไปทิ้งเอาไปทิ้ง
น้องเชอร์เบตได้สีเขียว
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวต้องสีเขียว
เดี๋ยวเราไปดูนะคะ ว่าเด็กๆจะได้สีอะไร อ่าเดี๋ยวเรามาเปิดพร้อมกันนะคะ ว่าข้างในมันจะเป็นหมุน หมุนค่ะหมุนค่ะเป็นอะไรคะ
เปิดแล้วค่ะ
เป็นอะไรอ่ะเป็นไดโนเสาร์โอ๊ยมันมีซองด้วยนะเดี๋ยวเรามาแกะในซองกันว่ามันจะเป็นอะไร
เหมือนมันจะมีแคทช
ได้ปะลูกู ได้ปะ
แคทชูแรกไหนคะคะขอขอดูลาย
เชอร์เบตได้อะไรคะ
ขอดูลาย
ไหนดูสิ ไดโนเสาร์แล้วในซองอ่ะลองแกะในซองดูสิในซองมันมีอะไร
ขอเล่นด้วย
ในซองมันมีอะไรเดี๋ยวดูสิ
หนูเนี่ย
น่ารักค่ะ
อะไรอะอะไรอะพี่ดิ
เอาเลยเลยไอ้ไม่
แคทชู
แล้วแล้วแล้วในถุงอะคะในถุงมันมีอะไรในถุงสีเงินเนี้ย
เราหายไปไหนอะ
ถุงสีเงินมีอะไรลองแกะ <laughs> ลองแกะถุงสีเงินสิว่ามันจะมีอะไร ไหนเอาที่แกะยังคะ มันคืออะไร
ขนม
ขนมเป็นอะไรคะขนมอะไรเปรี้ยวเหรอ
ไม่เบี้ยว
ไหนไหนหนูได้ยัง
เป็นขนม
ขนมอะไรคะไหน
ไม่เบี้ยวค่ะ
เหมือนอะไรเหมือนวิตามินใช่ไหมคะอืมชอบไหมคะเด็กๆ
ไม่ชอบค่ะเพราะยังไม่ได้กินเลย
อ๋อไม่ชอบยังไม่ได้กินนะคะ
หนูเคยหนูเคยกินอันนี้แล้วหนูเคยหนูเคยกินอันนี้แล้วแล้วอันนี้กินไม่อร่อยเลยอ่ะ
แล้วเราจะเอาไดโนเสาร์ไปทำอะไรอะ ขา อ้าวก็ที่ยังไม่ได้แกะเลย
เนี่ยแกะแล้วแต่มัน
เป็นแป้งเหรอคะไหนลองกินซิมันเป็นรสชาติยังไง
นี่ อ้อจะขยับคุณแม่คะ
ขยะ
คุณแม่คะยี่แกะแล้วนะคะแต่มันยังไม่อร่อยเลย
ขา นี่นะคะไข่แล้วก็มีสติ๊กทูใช่ไหมคะ
แค่ทู
เออ
หนูไม่มีแกชูเลยแต่หนูได้อันนี้
ป่ะ มีสิหนูได้อันไหน ได้อะไรอ่ะไหนขอดูหน่อยค่ะมันคืออะไรคะ
ได้แทนเพชรทู
อ๋อมันคืออะไรอ่ะ มันคืออะไรเราก็ไม่รู้นะคะ
ที่ลูกหมุนอ่ะที่ลูกหมุนนะคะ อยากให้ดูให้ดู
ไหนไหนเล่นยังไงคะ ลองดูซิ อ๋อหมุนแค่นี้โอ้โห ในเซเว่นนะคะก็มีสิ่งของ <laughs> เยอะแยะนะคะ เด็กๆชอบไหมคะ อ้าวทำไมเงียบอ่ะ <laughs> ไม่ค่อยชอบ
เพราะว่ามันเด็ก
ของมันกากมากเลย
หนูเคยคุยกันต้องกระโดด
แต่ข้างนอกมันสวยนะข้างนอกมันน่าซื้อมากเลยนะคะ ค่ะที่กินของเชอร์เบตนะคะเชอร์เบตทำยังไงนะ
วันพุธมีว่างรอบ
ทุบ
ทุบเหรอคะโอ้โ
รอบสี่โมง
ทุบนะคะแล้วพอกรอกใส่
ห
วันพุธที่สิบเก้านะ
ปากมันก็จะ
เป็นผง
ผงบุหรี่
นี่ไงผงติดปากเอาดีแล้ว
สิบแปดไม่มีแล้ว
ผงบุหรี่
ยี่สิบ
ทุบเหรอคะทุบเหมือนกันเหรอคะโอ้โห
หนูเป็นคนทุบก่อนเป่าได้
โอ้โหวิธีกินแบบโอ้โห อ๋อแม่แหม่มเพิ่งรู้นะเนี่ยวิธีกินแบบใหม่นะคะ
เอ็นได้จอหนูมา
ยี่สิบสี่เราก็กลับมาจากทะเลต้องพักผ่อน
ทุบใหญ่เลยนะคะ จะได้กินไหมเนี่ย จะได้กินหรือว่า จะเล่นคะ
หรือว่าจะได้
อื
รถติดตรง
เละ
ม
นั้นน่ะรถติดที่หายหมดอ่ะ
ใครชอบคลิปนี้ช่วยกด
ช่วยกด ไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ดีเพิ่มดีนะคะบ๊ายบายไปกินต่อแล้ว
บ๊ายบาย ไปกินต่อแล้วนะคะ อู้